5 ข้อที่ทำไมแม่ค้าทุกคนต้องมาที่เมืองกวางโจวนะคะ แต่ไซบอกเลยค่ะว่าเมืองนี้ไม่ใช่สินค้าทุกอย่างผลิตที่เมืองกวางโจวนะคะ ข้อที่ 1 ค่ะก็คือเป็นเมืองที่รวบรวมไอเดียค่ะ ไอเดียคืออะไร สินค้าที่มาไวไปไวสินค้าแฟชั่นสินค้าตามกระแสต้องผ่านเมืองนี้ค่ะ อย่างน้อย 7-10 วันก่อนที่จะเข้าเมืองไทย ต้องผ่านเมืองนี้ เพราะฉะนั้นพ่อค้าแม่ค้าจะมาที่เมืองนี้ เพื่อที่จะเลือกหยิบจับสินค้าเหล่านั้นก่อนนะคะ ก่อนใครเลยเพื่อที่ไปทำกำไรเอาไปขายที่เมืองไทยค่ะ และอีกอย่างค่ะ ถ้าพูดถึงตัวแฟชั่นนะคะ กวางโจวคือชูโรงมากๆ เพราะว่ามันเป็นเมืองที่อยู่ใกล้กับแหล่งแฟชั่นนะคะ ก็จะอยู่ใกล้ฮ่องกงใกล้เซินเจิ้นนะคะ ใกล้ญี่ปุ่นใกล้เกาหลี นั่งเครื่องแค่ 3 ชั่วโมงก็ถึง เพราะฉะนั้นเมืองนี้ถึงเป็นเมืองที่รวมไอเดียไว้ทั้งหมดนะคะ ข้อที่ 2 ก็คือว่าเป็นเมืองค้าส่งระดับโลกค่ะ เมืองประเทศจีนนะคะ จงใจที่จะทำให้เมืองเนี้ยเป็น hub ค่ะ เป็นโซน เป็นศูนย์ที่เรียกว่าเป็นโมเดลธุรกิจเลยนะคะ ทีนี้การที่เรามาตรงนี้นะคะ เราจะได้เห็นอะไรบ้าง นอกจากเราจะได้ดีลธุรกิจแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นห้างร้าน ร้านค้าทั่วไปตามแหล่งค้าส่งทั่วไป หรือว่าจะได้ดีลกับโรงงานโดยตรงนะคะ เวลาที่เรามา ดีลธุรกิจนะคะ และเราก็ยังได้เห็นว่า เอ๊ะ เขามีวิวัฒนาการยังไงบ้างในการค้าขาย ไม่ว่าจะเป็นการไลฟ์สดเรารู้แล้วค่ะ เมืองจีนเป็นระดับโลกเลยสำหรับการไลฟ์สดนะคะ แล้วก็การค้าขายต่างๆ การส่งออก การนำเข้าทุกอย่างต้องเป็นที่เมืองกวางโจวตรงนี้จริง ๆนะคะ คนที่เปิดร้านอยู่แล้วก็จะได้เห็นรายละเอียดตรงนี้ค่ะ เอามาปรับใช้ว่า เฮ้ย เราใช้อะไรได้บ้างกับธุรกิจเรา คนที่ยังไม่เคยเปิดร้านนะคะ ก็จะได้ในส่วนของไอเดียต่างๆนะคะ เช่นนะคะ สมมุติว่า เรามาเมืองข้างเคียงใช่ไหมคะ สมมุติว่าเรามากวางโจวละอะเราพอมีเวลาอย่างเงี้ย เราอาจจะไปเมืองฝอซานก็ได้นะคะ ตรงเนี้ยถ้าเราทำธุรกิจเฟอร์นิเจอร์เราก็จะได้เห็นไอเดียการตกแต่งของเขาว่าเป็นยังไงนะคะ จะเป็นในลักษณะนี้ไปดูลักษณะการ operate การจัดการโดยรวมของคนจีนเขาทำกันยังไงนะคะอ่ะต่อไปค่ะ ข้อที่ 3 สต็อกค่ะ อย่างที่ไซบอกค่ะว่าเมืองเนี้ยมันเป็นเมืองที่แบบสินค้ามาไวไปไวจริงๆนะคะ อย่างที่เราเห็นตอนนี้ป๊อปมงป๊อปหมาเนี่ยยังไงก็คือกวางโจวเห็นไหมคะ มีอย่างน้อยๆเนี่ย10 กว่าสาขาแล้ว เพราะฉะนั้นคือมากวางโจวก็คือได้ครบในสินค้ากระแสทำให้เรารู้ก่อนค่ะว่าเทรนด์อะไรที่จะมาจะได้ไม่จมทุนค่ะ แล้วเราหยิบจับไปทำกำไรก่อนใคร อันนั้นก็คือเรากำไรไปก่อนแล้วนะคะ ข้อที่ 4 ค่ะ กวางโจวค่ะเป็นศูนย์กลางเมืองข้างเคียงเมืองโรงงานอยู่แล้ว สมมุติลูกค้ามาทริปใช่ไหมคะ ลูกค้ามาทริปกับ China4trip อย่างเงี้ย ลูกค้ามา 3 วันอะลูกค้าก็จะมีเวลาทำงานไปละ 2 วัน อาจจะมีเวลาอีก 1 วันอยากจะไปเมืองข้างเคียงก็ได้ค่ะ ไปเมืองฝอซานก็ได้ค่ะ เป็นเมืองเฟอร์นิเจอร์นะคะ จะซื้อไปขายจะซื้อไปใช้ก็คุ้มนะคะ จะไปเซินเจิ้นไปดูแหล่งไอทีมือถือก็มีนะคะ หรือว่าจะไปเมืองโซเถาก็จะเป็นชุดนอนชุดชั้นในนะคะ แล้วก็จะเป็นของเล่นไปได้ทั้งหมด เพราะฉะนั้นคือมันอยู่รายล้อมด้วยเมืองโรงงานค่ะเขาคือศูนย์กลางค่ะ ทีนี้ข้อที่ 5 ค่ะ อย่างที่ไซบอกค่ะว่าด้วยความที่กวางโจวนะคะ เป็นเมืองที่ใกล้เมืองไทยมากๆ การขนส่งสะดวกมากๆ โลจิสติกก็คือเยี่ยมมากๆ ทำให้ต้นทุนในการขนส่งเราค่อนข้างถูกค่ะ อย่างลูกค้าถามว่า เอ๊ะ มาเมืองจีนถ้าเราจะมาซื้อเสื้อผ้าค่าขนส่งตัวละเท่าไหร่คะคุณไซตีไปเลยค่ะ ตัวละ 5 บาทนะคะ ส่งทางรถคร่าวๆ เราจะได้รู้ค่ะว่าต้นทุนของเราเนี่ย จริงๆ เราซื้อเสื้อผ้าตัวหนึ่ง50 บาทบวก5 บาทออกมาเป็น 55 บาท อันนี้คือต้นทุนของเราเลยค่ะสำหรับการส่งเสื้อผ้า